สวัสดีครับ นี่คือคลิปวิดีโอแรกของช่องผมนะครับ ผมชื่อกายนะครับ จากช่อง The Sky Blue นะครับ วันนี้นะฮะเราก็จะมาดูประกาศผล Tcas รอบที่สี่นะครับ ว่าเราได้คณะอะไรและได้มหาวิทยาลัยอะไรนะครับ รอบสี่ก็จะเปิดให้ยื่นทั้งหมดสี่อันดับนะครับ ผมยื่นไปทั้งหมดสี่อันดับเลยนะครับ ครบถ้วนเลยนะฮะ ก็คือคณะแรกนะครับ อันดับแรกก็คือยื่นม.เกษตรของคณะสังคมศาสตร์ สาขารัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะฮะ อันดับสองก็คือยื่นสังคมศาสตร์สาขารัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเหมือนกันแต่เป็นภาคพิเศษนะฮะ อันดับสามยื่นของมสวนะครับ เป็นคณะรัฐศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์นะฮะ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเหมือนกันเป็นภาคพิเศษนะฮะ อันดับสี่ก็คือยื่นคณะสังคมศาสตร์ของม.เกษตรนี่แหละ แต่เป็นสาขาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยานะครับ เราก็จะมาดูกันเลยว่าเราได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือเขาประกาศมาตั้งแต่เมื่อคืนเรารู้สึกว่าประกาศเร็วกว่ากำหนดนะ โอเคเรามาดูกันเลย เราก็จะเข้าเว็บก่อนนะฮะเมื่อคืนก็ลุ้นอยู่นะฮะว่า ก็คืนก็ไม่ได้ลุ้นหรอกก็นอนปกตินี่แหละ เขานึกว่าเขาจะประกาศตรงเวลาไง โอเคเราก็เข้ามาที่เว็บแล้วนะครับ เรามาดูกันรอบที่สี่ จะได้อันใดเนาะมาแล้วนะฮะกำลังโหลดกำลังโหลด เลื่อนไปปุ๊บสาขาที่ผ่านการคัดเลือก โอ้ได้ม.เกษตรนะฮะ เราได้ม.เกษตร แต่คณะอะไร เราได้คณะสังคมศาสตร์นะครับ สาขาวิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาภาคพิเศษนะครับ ของม.เกษตรนะครับ โอ้ก็ลุ้นมานานก็ดีใจนะฮะที่เราติดนะ โอเคเราติดและเราขอยืนยันสิทธิ์ก่อนนะแป๊บนึงนะโอเคครับ เราก็ยืนยันสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็ได้คณะสังคมศาสตร์สาขาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาภาคพิเศษนะครับ ของม.เกษตร ซึ่งผมเลือกไว้เป็นอันดับที่สี่ก็ได้อันดับที่สี่นะฮะ รู้สึกว่าคะแนนผมก็น่าจะถึงอยู่นะ เพราะว่าผมลองคำนวณคะแนนดูแล้วก็ ถึงอะ ถึงในระดับหนึ่งนะ ที่จริงกลัวว่า จะหลุดเลยไหมสี่อันดับก็กลัวอยู่นะ เพราะว่าคะแนนมันก้ำกึ่งมากเลย คือมัน ห้าสิบห้าสิบอะว่าจะได้หรือไม่ได้ ปีนี้ก็กลัวคะแนนเฟ้อเหมือนกัน เพราะว่า ดูจากคะแนนแล้วรู้สึกว่าคะแนนปีนี้มันขึ้นเนาะ เราก็กลัวอยู่เหมือนกัน แต่ว่าโอเคเราติดแล้ว เราก็ดีใจครับ ครับ พี่ก็ขอฝากถึงนะครับ รุ่นน้องนะครับ ที่จะสอบในปีต่อๆไปเนาะ ก็ขอให้อ่านหนังสือให้มากๆนะครับ อ่านให้ต่อเนื่องเพื่อไม่ให้ลืมเนื้อหาเนาะ แล้วก็ตั้งใจเรียนนะครับ ทำเกรดให้ได้ดีๆนะครับ เผื่อใครอยากจะมาถึงรอบที่สี่นะครับ เหมือนพี่นะ นะครับ เพื่อที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ตัวเองอยากได้คณะที่ตัวเองชอบนะครับ พี่ขอเป็นกำลังใจให้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ให้กดไลค์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยเนาะ สำหรับวันนี้ผม The Sky Blue ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ